อันนี้ผมพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมาดูรอบๆที่พิพิธภัณฑ์ของ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมหรือ พระอาจารย์เกิงอาทิตมุตตโกนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นน้ำที่มีความ น่ากลัวนะครับผม แล้วก็ด้านนอกอีกนะครับผมที่ ตรงบริเวณล้อมรอบนี้ก็จะเป็น น้ำที่กว้าง เป็นเหมือนบึงเลยนะครับผมที่ กว้างใหญ่มากนะครับผม เขากั้นฝายไว้นะครับเราจะมองเห็นด้านนอกของ ขอบตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณของ เขื่อนนะครับที่เขา กั้นเอาไว้ครับผม ก็ได้ถามแม่ชีที่อยู่ จุดตรงนี้ก็กล่าวว่ามีพระยา นาคราชนะครับหนอนเนื้อเสือสายนะครับผมมาจาก คำชะโนดหรือบ้านดุง อุดรธานีนั่นเองนะครับผมก็คือจุดตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเห็นพระยานาคราช สี่ตนนะครับผมที่ อยู่ บันไดก่อนขึ้นไปในพิพิธภัณฑ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์เกิ่งอธิ มุตตโกนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แดดจ้ามากครับแล้วก็ร้อนนะครับ อันนี้เราก็มาดู รูปเหมือนหรือรูปหล่อนะครับ ศาสตราจารย์นะครับ ศาสตราจารย์ พิเศษดรจุดอามนะครับ นักขจัด ลูกกตัญญูของพ่อแม่ครูอาจารย์ญาติมิตรและแผ่นดินเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ แดดจ้ามากครับเราก็มาเดินขึ้นไปกันเลยนะครับ เราก็จะเห็นพระยานาคราชนะครับ ที่สวยสดและงดงามเป็นพระยานาคราชสีทองนะครับ นี่นะครับ มองไปอย่างนี้ก็จะเป็นรูปเหมือน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ พระอาจารย์เกิ่งอธิ มุตตโก นะครับ มาเรามาเข้า ไปข้างในนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าด้านในนี้นะครับก็มี รูปหล่อหรือรูปเหมือน ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับนี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ สวยงามมากนะครับองค์สถูปรูปพระปฏิมานะครับเป็นเป็นพระยานาคราชเจ็ดเศียรนะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีความ ชุ่มเย็นเลยนะครับขึ้นมาณสถานที่แห่งนี้นะครับ โอ้ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นองค์สถูปรูปพระปฏิมานะครับ ที่ เป็นปางวันเสาร์ผมคิดว่าพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ พระอาจารย์เกิ่งอธิตมุตตโกนี้นะครับผม อธิตมุตตโกนี้ท่าน คงเกิดวันเสาร์นะครับ จึงมีสถูปรูปพระปฏิมาเป็นพระพุทธรูปปางวันเสาร์นะครับ นี่นะครับก็ มีความสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ ประวัติย่อ องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็น รูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระป่าสายพระกรรมฐานนะพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต นะครับ โครงการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตามรอยองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเชียงใหม่เลยหนองคายหนองบัวลำพูนะก็จะเป็น แผนผัง แผนผังที่อยู่ ในเขตของสกลนครนะครับ เมืองเลยนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะท่านออกเดินธุดงค์ไปนะครับ ก็จะเป็นที่จุดเด่นที่สำคัญก็คือ วัดพระธาตุพนมนะครับหรือองค์สถูปรูปพระเจดีย์องค์พระธาตุพนมนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ ชุมชนบ้านสามผงนะครับ กิจกรรมชุมชนนะครับ เราก็มาดูมาชมภายใน พิพิธภัณฑ์ของพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับผมที่มีความสวยสดและงดงามนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น โต๊ะหมู่บูชานะครับ เป็นโต๊ะหมู่บูชา ที่มี พระพุทธรูปปางสมาธินะครับเหมือนเป็น พระ พระนาคปก นะครับ พระนาคปก พระ พระพุทธวงศ์นะครับ กุลนาคปกนะครับ ก็มีความสวยสดและงดงามมากนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตู้พระไตรปิฎก นะครับ นี่นะครับผมก็เป็น ตู้พระไตรปิฎกที่เก่ามากผมดูแรกๆครั้งแรกนะครับผม ผมนึกว่าเป็นเอาใช้ใช้ว่าคล้ายๆใช้เข็มเย็บปักถักร้อยเอานะครับแต่ไม่ใช่นะครับ เหมือน บานประตูนั้นเหมือน เหมือนไองานปักนะเหมือนงานปักถักร้อยนะครับ ผมดูคิดว่าเป็นฝีมือปักไม่ใช่นะครับผม เป็น เป็น รูปแกะสลัก ของ ลายไทยนะเหมือนรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนดอกบัวนะครับผม แต่แกะได้แบบ สวยงามนะครับ ดูแล้วก็แปลกตานะครับเหมือนกับ งานเย็บปักถักร้อยแต่ไม่ใช่นะครับผม อันนี้นะครับผมเราก็มาดูจุดเด่นนะครับจุดตรงนี้โอ้น่าเกรงขามมากนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็เกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมหลวงปู่เกิ่ง อ ธิ อธิ อธิมัตตโกนะครับ อธิมัตตโก ก็จะเป็น รูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่เกิ่งนะครับผม มี การลักษณะคล้ายๆว่าองค์หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกหาจะสนทนาธรรมกันนะครับ แล้วก็จะเป็นรูป เหมือนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ถ้า ผมดูไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้เข้าไปได้นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ จุดตรงนี้มีประตูด้วยนะครับ พระอาจารย์เก่งนะครับ พระอาจารย์เก่ง โอ้ โอ้นี่นะครับผมโอ้เป็นรูปเหมือนของ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ อของ พระอาจารย์เก่งอธิมุตตโกนะครับ แล้วก็พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับก็จะมีอัฐบริขาร มีบาตรนะครับแล้วก็มีย่ามนะครับ มี กรดด้วยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับโอ้ นี่นะครับไอองค์นี้เป็น หุ่นขี้ผึ้งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม พระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมรู้สึกว่าผม มีความ เป็นอย่างไรไม่รู้นะครับขอขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะผม ขอถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ ก็ อันนี้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโกนะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็ มีความสวยสดและงดงามมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับผมพระอรหันตเจ้าแห่งวัดป่าบ้านตาด นะครับก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ ทำการ ประนมมือหรือ คุยสนทนาปราศัยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ด้วยคำตอบและคำถามนะครับที่พระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องธรรมวินัยที่ได้ พักบำเพ็ญเพียรภาวนามานะครับผมหลวงปู่มั่นก็จะถามลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็มารับดูรับชมกันอีกต่อไปนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้าง รูปหล่อหรือรูปเหมือนของพระอาจารย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระอรหันตเจ้าแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับที่ตามอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะมาที่บ้านสามผงนะครับผมออยู่ด้านขวานะครับรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งอันนี้ก็เป็นรูปหล่อหรือรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของพ่อแม่ครูอาจารย์ครับหลวงปู่เกิ่งอธิมุตตโก นะครับจะอยู่ด้านซ้าย ของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับหลวงปู่เกิ่งก็เป็นชาวบ้านสามผงนะครับผมอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับท่านก็ได้เป็นผู้ สละ จากพระมหานิกายก็ไปยติเป็นพระธรรมยุทธ์นะครับพร้อมกับ ครูบาอาจารย์อีกยี่สิบรูปนะครับผม เราก็มากราบสักการะบูชารูปหล่อหรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมพระอรหันตเจ้าแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เรามาตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเถเรปมาเดนะดวารตเยนะกตังสาบังอปราดังขมัทุโนพันเตมหาเทเรปมาเดนะดวารตเยนะกตังสาบังอปราทังขมัทุโนพันเตมหาเทเรปมาเดนะดวารตเยนะกตังสาบังอปราดังขมัทุโนพันเตเราก็ได้กราบสักการะบูชาองค์รูปหล่อหรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับผมก็รูปหล่อหรือรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมพระอรหันตเจ้าแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะครับนี่นะครับผมก็เหมือนมากนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเที่ยวดูเที่ยวชมต่อนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างในเขตบริเวณนี้นะครับรูปหล่อหรือรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตรูปภาพนี้นะครับเป็นภาพพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับผมพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตสนทนาธรรมกับลูกศิษย์คือพระอาจารย์เกิ่งอธิมุตตโก พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์มั่นอยู่ในอาการ อารมณ์ที่ดี นะครับ ฟังพระอาจารย์มหาบัวรายงานความจริงที่ได้จากการปฏิบัติภาวนา พระอาจารย์มั่น จึงยกมือขวาชี้มาทางพระอาจารย์มหาบัว บอกว่า จุดจุดจุด มันต้องอย่างนั่น ว่าอย่างนั่นเลยเชียว อันนี้คือคำกล่าวของ พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโตนะครับซึ่งเป็น พระอาจารย์ใหญ่ สาย พระกรรมฐาน พระป่า สายปฏิบัตินะครับ สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ ท่านก็ได้สอนลูกศิษย์ลูกหาอบรมบ่มนิสัย ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับผม ก็ มี หลายรูปหลายนาม ที่เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ก็ได้ บรรลุถึงซึ่งคุณธรรมอันวิเศษ ขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ก็ วิมุตติหลุดพ้นนะครับถึงความซึ่งเป็นพระอรหันตผลนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายรูปหลายนามนะครับผมที่ ได้คุณธรรมอันวิเศษนะครับ สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ ก็หลายรูปหลายนามนะครับ เราก็ได้มา อยู่จุดตรงนี้นะครับผมก็ได้เข้าไปกราบสักการะแบบหุ่นขี้ผึ้งนั้น ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์นะครับผมเต็ม เต็มแบบสุดๆเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าดีมากนะมีความรู้สึกว่าดีมากนะครับ นี่นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่คือรูปหล่อหรือรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง ของ พระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอรหันตเจ้าแห่งยุคกรุงรัตนโกสินทร์ นะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับที่บรรลุถึงซึ่งคุณธรรมอันวิเศษคือพระอรหันตผล นะครับ นี่นะครับผมถ้า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคนไหนนะครับผมอยากจะกราบรูปหล่อหรือรูปเหมือนหุ่นขี้ผึ้งของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผมก็ เชิญได้นะครับผมที่หอ หอพระไตร ที่บ้านสามผงนะครับ ที่บ้านสามผง วัดโพชัยเป็นวัดของพระอาจารย์เกิ่ง อาทิตตมุตตโกนะครับ เราก็มาถึงวินาทีสุดท้ายนี้แล้วนะครับผมอย่างไรนะครับผมก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมผิดพลาดประการใดนะครับผมพูดขาดตกบกพร่องนะครับ แล้วก็พูดไม่ค่อยสนอ ไพเราะ กับหูท่านผู้ฟังท่านผู้ชมผมก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็ ยกโทษทุก ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็มาถึงวินาทีสุดท้ายนี้ก็ มีอย่างเดียวนั่นแหละครับก็คือฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นคลิปและกำลังใจต่อไปในคลิปข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ครับ